ในข้อเก้าครับนะถ้าเราอ่านโจทย์แล้วเราเฉลียวใจนิดนึงข้อนี้จะใช้เวลาแป๊บเดียวเลย นะครับไม่ได้ต้องคิดเยอะ โจทย์พูดว่า ถ้าตัวประกอบเฉพาะ ย้ำตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะแปลว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม ตัวประกอบเฉพาะที่มีค่ามากที่สุดของ สองพันยี่สิบเอ็ด คือ x สรุป x เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแน่ๆโอเคนะ x เป็นตัวประกอบเฉพาะของ สองพันยี่สิบเอ็ด งั้น x เนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้สนใจเรื่องว่ามันจะมากสุดน้อยสุดอะไรด้วย และตัวประกอบเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดของ สองพันห้าร้อยสี่ คือ y ดังนั้นก็แปลว่า y ก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยถูกปะ y เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ทีนี้เจ้า สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวมันเองอ่ะ เป็นจำนวนคู่ป่ะ งั้นตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดของมันคือ สอง เออ ครับ y เนี่ยคือสอง นะ x เนี่ยเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นจำนวนเฉพาะ ที่มีค่าเยอะที่สุด ที่เป็นตัวประกอบของเจ้าเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน ปล่อยมันไปแต่เมื่อเราเอา เอามันมาหาหอรมอ หอรมอของ x กับ y มันก็เท่ากับหอรมอของ สอง ของ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ x กับสอง จำนวนเฉพาะทั้งคู่เลย แล้วไม่ได้เท่ากันด้วย เพราะว่า x นี่ไม่มีทางเป็นสองเลย เพราะสองพันยี่สิบเอ็ดไม่ได้มีสองเป็นตัวประกอบใช่ป่ะ เออ นะ งั้นนี่ก็จำนวนเฉพาะนี่ก็จำนวนเฉพาะอ้าวแล้วมันจะมีอะไรซ้ำกันได้อ่ะ เออ สิ่งที่มันจะมีซ้ำกันได้ก็แค่หนึ่งงั้นหอรมอข้อนี้จึงเป็นหนึ่ง เออ นะ x คือจำนวนเฉพาะที่ไม่ใช่สองแน่ๆแหละ แต่แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วเราก็เกียรหาด้วย <laughs> อ่ะ แต่ถ้าสมมุติเกิดอยากรู้ x ขึ้นมา จริงๆข้อนี้จบแล้วนะ ข้อนี้จบแล้วนะ เกิดข้อนี้เกิดอยากรู้ x นะมามาดูกัน สมมุติอยากรู้ x สองศูนย์สองหนึ่ง มันคือสองศูนย์สองห้า ลบสี่ป่ะ สองศูนย์สองห้าคืออะไรยกกำลังสอง นึกนึกนึก สองศูนย์สองห้าคืออะไรยกกำลังสอง เลขที่ลงท้ายด้วยห้าคูณตัวเอง สี่สิบห้ายกกำลังสอง สี่คือสองกำลังสอง อันนี้เข้ารูปผลต่างกำลังสองแล้วใช่ไหมเนี่ย หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง สี่สิบห้าลบสองคูณกับสี่สิบห้าบวกสอง สี่สิบสามกับสี่สิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยครับ เพราะฉะนั้นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะที่มากที่สุดของ สองพันยี่สิบเอ็ด จึงเป็น สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น x เท่ากับตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุด ของ สองพันยี่สิบเอ็ด จึงเท่ากับ สี่สิบเจ็ด เนี่ยถ้าเกิดอยากรู้ x นะ ก็ หามาจากแบบนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากรู้ข้อนี้มันก็จะจบแค่ตรงนี้